ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ อย่า
เอาปิดสิครับปิดก่อน
เมินเฉย
จะไปไหน
กุ้งหอยปูปลาผักหมู ไก่ต้องมาครบ
มาตลาดเพื่อนๆมาตลาด
ต้องมาครบและผมจะ
ไปเดิน
คอยตรวจสอบดูตลอดเวลานะครับว่าร้านไหนจะไม่ให้ความร่วมมือกับตลาดเรา นะครับเพราะฉะนั้น ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าวันเสาร์ที่ 30 มีนาคม
นี่ร้านลุงนี่ปลาทู
และวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม
ทูไปให้น้องเหยาเหยาเราเอาไหนลูก
ตลาดแสนสิริ
เอาปลากระป๋องดีกว่าเนื้อเยอะ
เปิด จำหน่ายตลาดนัด นะครับ
ปลากระป๋อง
เปิดจำหน่ายตลาดนัด
เนี่ยเพื่อนๆซื้อปลา
ที่หน้าตลาดแสนสิริ
ทูไปให้น้อง
ขอให้พ่อค้าและแม่ขายทุกท่าน
ให้น้องเหยาเหยา อ้าว
นะครับเตรียมตัว
หนูตังมาจ่ายลุงแล้ว
ไปออกร้าน ขายสินค้า
ฮะ 40 บาทค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะลุง ถ่ายน้องหน่อย หัดเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> อ้าว40หายากจังเลยฮะ เอาแบงค์ดิลูก <laughs>
ครับ
ค่ะถือเอาด้วยครบไหมลุงครบไหมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
นี่ร้านลุงนะเห็นหน้าหน่อยได้นะ
ครับครับได้ใจ
ร้านลุงมาซื้อประจำเลยร้านปลาทู ซื้อให้น้องเหยาเหยา <laughs> อาจจะไปซื้อไหนอีก แม่ถ่ายปลาทูหน่อยปลาทูสวยสวย ร้านลุงเพชรเกษม110ร้านประจำ ป้าเชิญ ในตลาดก็มีร้านเสริมสวยนะคะดู ตลาดที่เรามาประจำ น้องไอจะไปเอาของเล่นแล้ว จ้ะ น่ะตัวน้อย <laughs> อันนี้มาร้านป้าประจำร้านของเล่นเขา ชอบมากเลยมาซื้อของเล่นน่ะ ร้านป้าแกจัดสวยๆ เรามาเราชอบดูนี่มากเลยเพื่อนๆ <laughs> ชอบดูเนี่ยได้ไอเดียกับร้านป้านี่แหละ <laughs> บางคนนะ ร้านป้าจัดสวย ด้วย จัด โงเห้งร้านดีมากเลย เราชอบมากเลย
ภูมิ
ไปดูลูกดิ นี่เดี๋ยวนี้สมัยนี้เนาะ ทันสมัยนะ ทุกร้านต้องมีกล้องวงจรปิด อ้าวโจร
กี่บาทอ่ะ กี่บาทอ่ะ
โอ้ยหลายร้อยลูกไม่เอาไม่เอาแพงไป
100 ไม่ใช่หรอ
ไม่เอา ของเล่นเยอะแล้วให้ซื้อแต่ของเล่นไม่ไหวแล้ว
สอบถามเจ้าของได้ที่ 0868983237 และ 0897450378 คุณนายสินรับประกันคุณภาพ
ยิ้มหน่อยดิยิ้มให้เพื่อนๆดูหน่อยชี้หันมายิ้มชูดิ ไอ้
ตลาดแสงสิริตลาดเพื่อประชาชนเปิดขายทุกวันตั้งอยู่กลางซอยเพชรเกษม110เยื้องมหาวิทยาลัยธนบุรีมีสินค้าอุปโภคบริโภคครบครัน
ทำอะไรจับอะไรอีก
ข่าวดีข่าวดี ตลาดแสงสิริเปิดรับเช้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาตี
กลับกล้องกลับตรงไหนอะ
5เริ่มวันเสาร์
ไม่ได้
6 นาทีเป็นต้นไป เปิดให้ขายฟรีขายฟรีเพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้าพร้อมแจกของสำหรับถึงจำนวนมากสนใจสอบถามเจ้าของได้ที่ 0868983237 และ 0897450378 คุณนายสินรับประกันคุณภาพ
แม่ชอบแก้วสวยๆ กระจกเนาะ
ตลาดแสงสิริตลาดเพื่อประชาชนเปิดขายทุกวันตั้งอยู่กลางซอยเพชรเกษม110เยื้องมหาวิทยาลัยธนบุรีมีสินค้าอุปโภคบริโภคครบครัน
ของเยอะมากเลย มีทุกอย่าง
ข่าวดีข่าวดี ตลาดแสงสิริเปิดรับเช้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาตี 5เริ่มวันเสาร์ที่
อันนี้ใส่ให้พระกินเนาะ ไหว้พระ พูดแก้วอะไรที่สวยมากเลย
ตลาด
อุ้ยไอ้แก้วสวยมากเลยไอ แม่ชอบแก้ว เป็นคนที่ชอบแก้วสวยๆมากเพื่อนๆ
ตลาดแสงสิริ
<laughs> กินน้ำนี่ต้องกินแก้วสวยๆ ไปไหนแล้วลูกสาวหาย ลูกสาวหาย ลูกสาวหายไปไหน
ตลาดแสงสิริตลาดเพื่อประชาชนตั้งอยู่กลางซอยเพชรเกษม110เยื้องมหาวิทยาลัยธนบุรีเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลาตี
แกเป็กแกเป็ก ชอบแกเป็ก
5 ถึง 3 ทุ่มมีสินค้าอุปโภคบริโภคครบครันข่าวดีข่าวดี
ได้ยัง เอาอะไรคะ
เปิดร้านเช้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาตี 5 และวันเสาร์ที่ 30 มีนาคม
ไหนไหน เออจะไปเล่นอะไรเอาลูกโป่งน้ำอ๋อลูกโป่งน้ำไปเล่นหน้าบ้าน
ขายฟรี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้าพร้อมแจกของสำหรับ
ก็ซื้อไปแล้วไฟ เอ๊ะกลับกล้องข้างหน้ากลับยังไงให้เข้ากล้องด้วยจะได้
แม่มันมีแบบใหม่นะเนี่ย
อ๋อโคมไฟ โคมไฟเอาไปเปิดให้สไปเดอร์แมนตอนคืนเพื่อน
อันนี้ไม้มีแบบใหม่สองแบบ
ๆหนูได้อะไรแล้วหนูได้อะไรแล้วจะไปเล่นลูกโป่งน้ำให้เพื่อนๆดู
จำหน่ายอุปกรณ์เสริมสวยเครื่องสำอางต่างๆและบริการร้านอัดฉีดราคา
ยิ้มสวยๆให้เพื่อนๆดูซิได้อะไรไหนยิ้มเอาของใส่แล้วยิ้มสวยๆดิ ยิ้มสวยๆสิคะ
ไออยากเอาไปเล่นน้ำ
ค่ะ
นี่จะเล่นน้ำ
อวดคุณนายรับประกันคุณภาพ
อยากได้อยากเอาไปทำกำไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้หนูรู้มันมีสกอตเทปให้ข้างหลังมันมีเทป
นี่ยิงไงยิงใบพัด
ไม่ยิงเหรอ
ปืนยิงใบพัด
ยังไง อันนี้หนูรู้มันเล่นยังไงมันจะมีไอเทปกาวอยู่ข้างหลัง
อืม
แล้วก็แปะได้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดไปดูไปที่
ได้ยัง ได้ยังของเล่นอ่ะเลือกนาน กบเป็นแผงเลย นี่กากเพชร โอ้นี่กากเพชรไอ เอาไปแต่งรูปภาพนี่ไงกากเพชรเนี่ยเป็นหลอดเลย
เป็นน้ำเหรอ มันเป็นน้ำเหรอ
เป็นกากเพชรเวลาทากาวเสร็จแล้วก็กากเพชรโรยตามรูปไง
ไม่ชอบแบบเนี้ยอยากได้กล่องเล็กอันเนี้ย
กระปุกเท่าไหร่นะกระปุกละ15 บาท
ถุงละ15 บาทแม่ซื้อให้หน่อยได้ไหมซื้อให้หน่อยได้ไหมอันนึงน่ะ
เอาอันไหน
เดี๋ยวขอดูก่อนมีเสียใหญ่ป่ะ แม่ต้อง ถุงละ15 บาทใช่ไหม อะไรอ่ะ มีสี อยากได้สี
สีฟ้าสวยจ้ะ ไม่เอาไปอันไม่เอาก็ไป พอแล้วไปแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวไปซื้อ ไปซีเจต่อ จ่ายตังค์แล้ว ร้านป้าจะสวย ของเยอะมากเลยเพื่อนๆร้านประจำไอเขามาเขาต้องเข้าทุกครั้งไม่เข้าไม่ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไปเล่นน้ำมา
ไปเล่นน้ำนะ
วันนี้ไอจะเล่นน้ำไปวันนี้เล่นน้ำไปเล่นน้ำมานี่เร็วมานี่
ไม่ต้องขยับมาหาแม่ถึงแม่ขยับไม่เห็นหน้าหนูหนูก็ขยับมาก็เต็มจอ <laughs> ไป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 ละพอละก็ได้แค่นี้พอละข้าวมีแล้วไม่ได้ซื้อแล้วกับข้าว
เหมียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในตลาดเป็นดาราหน่อย
คนนะ
เหมียวตลาดกลัวคนไหมโอ้ไม่กลัวคนดูเหมียวโอ้ยเหมียวอยากเข้ากล้องแม่ชอบถ่ายเหมียว <laughs> ชอบถ่ายเหมียว
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไอไอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ